อ่าสวัสดีนะครับเข้าสู่คลิปสุดท้ายนะครับผมของ หัวข้อเนาะในเรื่องของอะไรวะ อ่าเศรษฐกิจครัวเรือนนะฮะแล้วก็ระบบแมนเนอร์ของยุคกลางนะครับผมอ่าแล้วก็เข้ามาสู่ความเป็น ระบบการเมืองแล้วก็ระบบเศรษฐกิจของยุคกลางอย่าง ชัดเจนแล้วณตอนนี้นะครับผมก่อนอื่นก็จะนะก่อนพูดถึงภาพความเป็นสังคมความเป็นบริบทอะไรที่เป็นยุคกลางเนี่ยก็จะเห็นให้เห็นภาพก่อนว่าเอ๊ะ ไอ้ตรงหน้าจอแรกที่อาจารย์โชว์เข้ามาเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่มันเป็นการแสดงสัญญาถึงความเป็นยุคกลางนะครับผมมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมดสี่ภาพนะฮะ ถ้าเริ่มจากภาพด้านซ้ายบนก่อนนะก็จะเป็นภาพเรื่องของสามเหลี่ยมพีระมิดในเรื่องของชนชั้นที่มันเกิดขึ้นของยุคกลางเนาะ ฮะซึ่งไอในส่วนนี้อาจารย์ก็น่าจะพูดในคาบคาบหน้าฮะก็จะเป็นคาบในเรื่องของระบบฟิวดัลหรือว่าระบบศักดินาสวามิภักดิ์ฮะก็จะพูดถึง relation กันระหว่างแต่ละชนชั้นนะฮะผมของยุคกลางว่าเฮ้ยเขาแต่ละชนชั้นเนี่ยเขามี relation ยังไงแล้วก็ไอ้ relation เหล่านั้นน่ะ มัน represent ถึงรูปแบบของการปกครองความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้างและอ่ามันอยู่ในระบอบนี้ได้อย่างไรนะครับผมมันมีกฎมีเกณฑ์มีขั้นมีตอนอะไรอย่างไรบ้างฮะ ด้านบนขวาฮะซึ่งจะมีส่วนของอาจารย์บังอยู่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราพูดกันในวันนี้ก็คือระบบเศรษฐกิจแบบครัวเรือนนะฮะแบบครัวเรือนภายใต้รูปแบบการปกครองแบบเจ้าขุนมูลนายนะเจ้าขุนมูลนาย นะครับผมมีเจ้ามีผู้ได้รับการอุปถัมภ์มีผู้อุปถัมภ์นะฮะเป็นที่มาของ ระบอบศักดินาสวามิภักดิ์ ในประเทศไทยด้วยนะครับผมแล้วก็ซึ่งได้รับเอฟเฟกต์มาจากยุโรปนะฮะด้านล่างซ้ายฮะก็คือนะฮะ เป็น subset หนึ่งที่เกิดขึ้นในระบบแมนเนอร์นะฮะก็คือผู้มีทำหน้าที่เก็บส่วยแล้วก็เป็นเสมือนตำรวจในยุค กลางก็ว่าได้ฮะก็คืออัศวินนะครับผมอัศวินนะฮะก็มีหน้าที่เป็นตำรวจแล้วก็เป็นคนเก็บส่วยเก็บภาษีนะฮะหลายแบบด้วยกันนะฮะส่วนด้านล่างขวานะครับผมก็นะฮะ เป็น ภาพในโบสถ์นะครับผมสอนให้เห็นถึงความเป็นศาสนจักรที่เข้ามามีบทบาทในวิถีชีวิตของคนในยุคกลางอย่างหลีกหนีไม่ได้นะครับผมโอเคไปกันนะครับผม ก่อนอื่นไม่พูดไม่ได้เลยนะฮะว่ายุคกลางเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนาะให้เป็นความรู้นะฮะอยู่ดีๆว่ายุคกลางก็ยุคกลางไงเออมีอัศวินมีระบบแมนเนอร์นู่นนี่มีฟิวดัลอ่ะก็ต้องรู้ใช่ไหมฮะว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนาะเขานับกันตั้งแต่เหตุการณ์ปี สี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะฮะคศ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ฮะหลังจากกรุงอ่าโรม นะฮะล่มสลายฮะจนถึงการล่มสลายของอาณาจักรโรมันตะวันออกหรือว่าคอนสแตนติโนเปิลในปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับผมก็ถือว่าเป็นปีที่สิ้นสุดยุคกลางนะครับผมเพราะว่ามันมีหลายๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้เนาะที่จริงมันก็จะมีเหตุการณ์สงครามร้อยปีระหว่างอังกฤษฝรั่งเศสสิ้นสุดลงในปีเดียวกันในขณะเดียวกันอิทธิพลของศาสนาจักรหรือว่าความเสื่อมของศาสนาจักรเนี่ยมันได้ถึงจุดพีคสุดแล้วมันถึงจุดตกต่ำสุดแล้วฮะทำให้ โอเคความเป็นยุคกลางเนี่ยมันก็เริ่มเสื่อมลงศาสนาจักรเริ่มมีบทบาทต่อวิถีชีวิตของคนน้อยลงนะครับผมอันนี้ก็คือ period ที่มันเกิดขึ้นในยุคกลางนะครับผม โอเค เนาะอ่านี้ผ่านไปนะฮะ อาจารย์ก็จะพูดถึงในระบอบเรื่องของ manor ละกันนะครับผมอ่า ระบบ manor นะครับผม อ่าระบบ manor นะฮะหรือว่าระบบเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นในยุคกลางนะ ไอชื่อหัวข้อที่อาจารย์บอกใน calendar ฮะคือระบบเศรษฐกิจครัวเรือนและระบบ manor ระบบ manor ก็คือมีลักษณะง่ายๆของความเป็นระบบเศรษฐกิจแบบครัวเรือนในสมัยยุคกลางในสมัยอดีตนะฮะก็คือพูดง่ายๆคืออะไรฮะ ผลิตภายใน area ภายในพื้นที่เพื่อการบริโภคภายใน area นั้นๆนะครับผมถ้าเหลือจากการอุปโภคบริโภคภายใน manor ก็เอาไปขายนะครับผมอันนี้ก็คือระบบเศรษฐกิจแบบยุคกลางเพราะฉะนั้นยุคกลางนะฮะในยุโรปอาณาเขตกว้างขวางกว้างใหญ่มากมายนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะมันก็มีหลายๆ manor ใช่ปะฮะหนึ่ง manor มันก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับผม นี่แหละฮะหกอย่างที่อาจารย์บอกปราสาทนะฮะของขุนนางนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของ manor นะครับผมมีหมู่บ้านสำหรับชาวบ้านบริวารนะครับผมทั่วไปนะครับผมซึ่ง ชาวบ้านพวกนี้อาศัย manor อยู่นะครับผมโดยการเช่าที่เขานะฮะ อ่ามีบ้านอัศวินนะฮะอัศวินก็จะเป็นชนชั้นที่สูงกว่าชาวบ้านทั่วไปหน่อยฮะแต่เป็น อ่าองครักษ์เป็นอารักขาให้แก่ manor มีหน้าที่ในการเก็บผลผลิตทางการเกษตรเก็บภาษีเก็บส่วยต่างๆนะฮะจากชาวบ้าน นะครับมีโบสถ์นะฮะศูนย์กลางทางด้าน ความเชื่อฮะบ้านของชาวบ้านพื้นที่เพาะปลูกแน่นอนนะฮะมีบ้านอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีพื้นที่เพาะปลูกนะครับผม นะฮะการเพาะปลูกการเลี้ยงสัตว์เป็นวิถีชีวิตหลักของระบบเศรษฐกิจแบบ manor ก็คือ เศรษฐกิจแบบครัวเรือนเนาะเน้นการเพาะปลูกปลูกข้าวปลูก <coughs> ต้นอะไรวะ <coughs> ข้าวโอ๊ตอะไรต่างๆเลี้ยงสัตว์นะครับผม เลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆนะครับผมอ่าเมื่อผลผลิตเกินความจำเป็นนะก็นำไปขายต่อนะครับผมอ่าซึ่งสถานภาพของคนนะฮะในแต่ละ manor ก็จะถูกกำหนดโดยชาติกำเนิดนะฮะชาติไม่มีสระอีนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมโดยประมาณนี้เนาะ อ่ะเมื่อกี้อาจารย์พูดถึง manor คร่าวๆฮะแต่ยังไม่ได้ลง <coughs> รายละเอียดมากๆฮะก็ขออภัยด้วยที่ยังไม่ได้ทำความเข้าใจความเป็น feudal นะฮะหรือว่าระบบศักดินาสวามิภักดิ์ซึ่งเดี๋ยวจะลงรายละเอียดในคาบหน้าฮะก็คือว่าใน manor ใช่ป่ะอาจารย์พูดถึงอะไรบ้างฮะ ลอร์ดใช่ป่ะหรือว่าขุนนางฮะอีกชื่อหนึ่งก็คือ noble นะครับผมก็จะเป็นชนชั้นที่รองลงจากกษัตริย์นะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ knight นะฮะหรือว่าอัศวินนะครับผมภาษาอังกฤษก็คือ knight นะฮะก็เป็นชนชั้นที่รองลงจาก noble เหมือนกัน นะถัดลงมาฮะก็จะเป็น ชาวนาปุถุชนคนธรรมดานะครับผม ก็เป็นชนชั้นที่รองจากอัศวินอีกเช่นกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของชนชั้นสามเหลี่ยมพีระมิดที่มันเกิดขึ้นนะฮะในหนึ่ง manor นะครับผมสมมติไอ้แดงๆเนี่ยก็คือ manor ฮะก็จะมี ปราสาทนะฮะใหญ่สุดนะฮะของลอร์ดนะฮะตั้งอยู่ในที่แลนด์มาร์คที่สำคัญสวยงามนะครับผมแล้วก็มีหมู่บ้านเล็กน้อยนะฮะ <coughs> ซึ่งในหมู่บ้านก็จะมีชาวบ้านเกษตรกรอยู่แล้วก็มีพื้นที่ในการเพาะปลูกปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์เลี้ยง วัวเลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆมากมายนะฮะโดย ชาวบ้านเนี่ยก็จะเอาผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยฮะมอบให้แก่ อ่า noble นะฮะหรือว่าขุนนางใช่ปะขุนนางคนนี้นะฮะสองคนนี้ฮะตาผัวเมียคนนี้นะฮะเป็นขุนนางโดยคนที่มีทำหน้าที่ในการเก็บภาษีได้แก่เนี่ยฮะอัศวินขี่ม้าขาวนะฮะไม่ใช่นะฮะอัศวินโดยทั่วไปนะฮะก็มีทำหน้าที่ในการเนี่ยฮะดูสีเหลืองนะฮะ protection and military service to noble หรือว่า อาขุนนางนั่นเองนะครับผม โดยการที่ให้เป็น protection แล้วก็เป็นการเก็บส่วยเก็บภาษีให้แก่ขุนนางด้วยนะครับผมสำหรับคนธรรมดาชนชั้นล่างฮะที่เป็นชนชั้น ชาวบ้านตาสีตาสาเนี่ยทำอะไรฮะให้ food and service นะฮะให้แก่ อะไรอัศวินนะฮะก็คือ ให้ส่วยให้ภาษีแก่อัศวินนะฮะผมผ่านในรูปแบบของ food และก็ service เนาะอาจจะไม่มีเงินนะให้เป็นในรูปแบบของ อ่าผลผลิตทางการเกษตรต่างๆเอาให้นะฮะคนนี้เก็บแล้วก็เอาให้ ให้ขุนนางนะฮะแล้วก็ให้การ protection เป็นทหารเป็นอารักขาให้แก่เราขุนนางนะฮะเพราะฉะนั้นในสังคมยุโรปฮะจะมีขุนนางเยอะมากมายมหาศาลนะฮะไม่ได้มีแค่คนสองคนนะเหมือนเป็นเสมือนเป็นเจ้าเมืองเมืองหนึ่งฮะหนึ่ง manor ก็เหมือนเมืองเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองที่มีขนาดที่สมมติพันไร่นะฮะมีปราสาทอยู่มีอะไรอยู่นะเดี๋ยวเอาภาพให้ดูนะจ๊ะ นะครับผมอ่านะฮะ Manorial System ระบบ Manor นะฮะนี่ครับเป็นภาพฮะ Manor อันนี้คือศูนย์กลางฮะศูนย์กลางแห่งความเจริญและความยิ่งใหญ่ไฮโซนะฮะมีปราสาทอยู่บนยอดเขาฮะสวยงามมากมายนะฮะเหมือนที่ด้านหลังของอาจารย์เป็น background เอามาจากที่ ปราสาทชเวนอยสไตล์อะไรสักอย่างนะฮะเรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกันนะครับผมที่เยอรมนีนะฮะก็เป็นปราสาทของแมน ของ ลอร์ดท่านไหนไม่ทราบเหมือนกันนะฮะซึ่งยิ่งใหญ่มากนะฮะจะมีปราสาทแบบนี้เกิดขึ้นในยุโรปเยอะมากหลายร้อยหลายพันปราสาทนะฮะทั้งในอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันแล้วก็แถบยุโรปตะวันออกแทบจะทุกประเทศฮะล้วนมีปราสาทโบราณที่เกิดขึ้นในสมัยยุคกลางนะครับผมอ่าหนึ่ง manor มีนะฮะมี church นะฮะ มีโบสถ์นะครับผม มีอะไรอีกฮะ อ่า water mill นะฮะ workshop นะฮะบ้านชาวบ้านแปลงนาที่อยู่อาศัยของคนมีระบบน้ำมีแม่น้ำมีชลประทานมีระบบอะไรต่างๆมากมายฮะเมื่อผลิตผลผลิตทางการเกษตรได้ก็เอามาป้อนนะครับผมให้แก่เก็บส่วยให้แก่ใน manor นั้นๆนะครับผมโดยมีขุนนางฮะหรือว่า noble เป็นเจ้าของที่ดินฮะและมอบที่ดินให้ชนชั้นอื่นนำไปเพาะปลูกโดยต้องจ่ายเป็นค่าตอบแทนอ่านะครับผม ซึ่งมันก็จะมี vassal ก็คือค่าติดที่ดินนะหรือว่าบริวารที่รับใช้นะครับผมทำหน้าที่ในการเช่าที่ดินของขุนนางอยู่นะครับผม ประมาณนี้ นะฮะ โดยประมาณนี้ฮะแล้วก็มีทาสเป็นทรัพย์สินของขุนนางพูดง่ายๆก็คือขุนนางเป็นเสมือนแบบ the biggest อะเป็นคนที่มีอำนาจยิ่งใหญ่สุดในชีวิตของเขาคนคนหนึ่งฮะเกิดมาใน manor ก็อาจจะตายใน manor ในชีวิตของเขาก็อาจจะไม่เคยออกจาก manor นั้นไม่เคยออกจากชุมชนหรือหมู่บ้านขนาดใหญ่ที่มี ขุนนางเป็นเจ้าของนั้นนะครับผม เหมือนเหมือนเหมือนละครไทยอ่ะนางทาสอะไรแบบเนี้ยเหมือนเป็นทาสเป็นข้าติดที่ดิน อยู่ในเรือนเบี้ยอยู่ในเรือนท่านเจ้าขุนท่านเจ้าคุณอะไรต่างๆเหมือนประเทศไทยฮะตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาใช่ปะระบบเจ้าขุนมูลนายระบบท่านเจ้าคุณระบบเจ้าพญาอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ได้รับ concept มาจาก เนี่ยแหละฮะระบบ feudal ของยุคกลางอีกทีหนึ่ง นะครับผมประมาณนี้เนาะ นั่นแหละฮะ คร่าวๆนะซึ่งไอ้การเสื่อมล่มสลายของ manor ฮะมันก็มีหลายๆปัจจัยด้วยกันนะว่าเฮ้ยหนึ่ง manor มันอาณาเขตมันไม่สามารถขยายขึ้นได้ใช่ปะอาณาเขตมันเท่าเดิมเท่าเดิมฮะดำรงชีวิตได้ด้วยเรื่องของเกษตรกรรมเรื่องของเกษตรกรแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นนะฮะก็คือ ประชากรใช่ป่ะฮะ ประชากรประชากรเพิ่มขึ้นฮะมีลูกมีหลานเพิ่มมากขึ้นก็จะกลายเป็นสมาชิกใน manor นั้นเมื่อมีประชากรเพิ่มขึ้นขณะที่ดินเท่าเดิมฮะ ผลผลิตทางการเกษตรมันก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มขึ้น <laughs> ใช่ปะครับผมมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่แน่นอนฮะ มันก็เกิดภาวะขาดแคลนภาวะอดอยากใช่ปะฮะเมื่อประชากรเพิ่มขึ้นก็เกิดภาวะอดอยาก หลายๆอย่างฮะคนก็เริ่มที่จะ เสื่อมอำนาจจากระบอบแบบฟิวดัล เสื่อมอำนาจจากการที่แบบว่าเฮ้ย ใช้ชีวิตอยู่ไม่พอเพียงแล้วในระบบ manor ครับก็เริ่มที่จะ พยายามที่จะย้ายตัวออกไปจากระบบ manor มันก็เริ่มเสื่อมลงนะฮะประกอบกับในช่วงระยะเวลาหลังๆประมาณศตวรรษที่ สิบสาม สิบสี่ฮะ มันก็เกิดลัทธิพ่อค้าชาวยิวนะฮะก็คือลัทธิพาณิชย์นิยมเนาะ คนต่างๆที่ออกจาก manor ออกจาก หมู่บ้านชุมชนเศรษฐกิจแบบชุมชนเนี่ยก็เริ่มที่จะไปเป็นพ่อค้าวานิชค้าขายอะไรต่างๆแสดงว่าเฮ้ยเขาร่ำรวยมากขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นการอยู่ใน manor มันก็เหมือนเป็นอยู่ใน comfort zone แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ยากจนลงยากจนลงนะแล้วก็มีความขาดแคลนเกิดขึ้นนะครับผมก็เลยอยู่ไม่ได้ในระบบเศรษฐกิจ ที่เป็นแบบนี้นะครับประกอบกับเกิดโรคระบาดในช่วงหลังเนาะในช่วงศตวรรษที่สิบสี่ก็คือ Black Death นะฮะกาฬโรคระบาด นะครับผมคนก็ตายเป็นจำนวนมากนะครับผมมีการเรียกร้องค่าจ้างที่สูงขึ้นนะครับผมแล้วก็เน้นการทำการเกษตรเพื่อการค้าระบบ manor มันก็คือการเกษตรยังชีพอยู่ในครัวเรือน นะครับผมถ้าพูดง่ายๆมันก็อาจจะใกล้เคียงกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงใน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือว่าการ ใช้เศรษฐกิจแบบยังชีพสามสิบ สามสิบ สามสิบ สิบใช่ปะที่อยู่อาศัย สิบ สามสิบเป็นอะไรฮะ ที่ดินทางการเกษตรอ่า เลี้ยงสัตว์สามสิบแล้วก็อีกสิบก็คือเรื่องการขุดบ่อเลี้ยงปลาอะไรประมาณนี้ฮะก็คือแต่ถ้าบอกว่าเหลือจากการใช้จ่ายจากการบริโภคภายในก็เอาไปขายได้นะฮะแต่มันก็เป็นแค่ขั้นปฐมภูมิไงในเรื่องของการผลิตนะฮะสินค้าในครัวเรือนอะไรประมาณนั้นนะครับผมสุดท้ายฮะศาสนาไม่สอนให้มุ่งมุ่งเน้นกำไรฮะการค้ากำไรเท่ากับบาปนะครับผมโดยประมาณนี้ก็ทำให้ระบบของ manor มันเสื่อมนะครับผมอันนี้เป็นภาพตัวอย่างปราสาทนะฮะ มีความ ยิ่งใหญ่นะครับผมแต่ขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นปราสาทผีสิง <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผมหลายๆคนอาจจะรู้จักแดคูล่าใช่ปะฮะที่อยู่ประเทศ อะไรวะ โรมาเนียนะครับผม อ่านะครับผมก็เป็นท่านลอร์ดเป็นท่านเขาต่างๆก็เป็นขุนนางชั้นสูงเหมือนกันนะก็จะมีปราสาทของเขา นะครับผมนี่แหละอันนี้ก็คือเป็นภาพคร่าวๆของระบบเศรษฐกิจแบบครัวเรือนที่มันเกิดขึ้นในยุคกลางเนาะแล้วมันก็เสื่อมไปและมันก็ไม่ค่อยจะ success ในช่วงระยะเวลาหลังเมื่อมีประชากรมันเพิ่มขึ้นแบบ exponential นะฮะแล้วก็ มีรูปแบบทางการค้าแบบใหม่นะฮะด้วยเหตุนี้ฮะ เศรษฐกิจและก็ความเป็นยุคกลางเนี่ยมันเลยไม่ค่อยมีความเจริญรุ่งเรืองเท่าที่ควรเนื่องจากมันเป็น ระบบเศรษฐกิจแบบ ศักดินาสวามิภักดิ์ระบบเศรษฐกิจแบบ ผู้ อุปถัมภ์ อุปถัมภ์แก่ผู้รับการอุปถัมภ์ผู้รับการอุปถัมภ์ก็จะต้อง เชื่อฟังแล้วก็จะต้อง ยอมรับต่ออำนาจยอมรับต่ออะไรต่างๆหลายๆอย่างนะฮะทำให้มันไม่ได้มีความเจริญทางการค้าหรือว่าความการพัฒนาทางแนวคิดหลายๆอย่างนะฮะประกอบกับศาสนาจักรศาสนาคริสต์ที่เข้ามามีบทบาทในวิถีชีวิตทำให้คนอาจจะยังอยู่ในกรอบอยู่ในความหลงงมงายตามพันธสัญญา New Testament ที่บอกว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกอะไรต่างๆนะฮะสร้างมนุษย์สร้างสิ่งมีชีวิตอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็มีบาปกำเนิดนะครับผมอันนี้แหละฮะมันก็จะเป็นการสร้างกรอบอย่างหนึ่งในเรื่องของระบบเศรษฐกิจแบบเมเนอร์นะครับผมซึ่งมัน subset ย่อยหนึ่งของความเป็นยุคกลางนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ